ใช่ เลย โดนใจฉันเลย ใครมาหอนแถวนี้ อุ้ยตายแล้วมีลูกค้าหล่อด้วย โอ้โหดาวเรืองลูกค้าโคตรหล่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียกเขาว่าลูกค้าเขาแค่เดินผ่านมาเฉยๆ
นี่แหละลูกค้าคอยดูจะทำให้เป็นลูกค้าจะทำให้เป็นผัวด้วย
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตมากมายในประเทศร่ำรวยขนาดที่ว่าติดท็อป 10 ของโลก ชีวิตเขาเหมือนจะมีแต่ความสุขนะ แต่ว่าเขาก็มีปัญหาติดใจอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเขามีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่ไม่ยอมมีเมียสักที มหาเศรษฐีผู้นี้อยากจะอุ้มหลานเร็วๆ แต่ว่าลูกชายไม่ยอมมีเมียดังนั้นเขาก็เลยคิดหนักมาก
เฮ้ยลูกโย่งลูกโย่งทำอะไรอ่ะ
กำลังนั่งเหม่อถึงของกินเย็นนี้ครับ ชีวิตมันสบายเกินไปจนไม่รู้จะทำอะไรอ่ะวันๆก็เลยนึกถึงแต่ของกินตอนเย็นตอนเช้า
กินมาม่าไหมลูก
กินวันนี้ขอเป็นรสต้มยำกุ้งนะ
ให้กล้ามวันนี้ลูกของข้าอยากจะกินมาม่าต้มยำกุ้งไปบอกแม่บ้านซะ
เข้าใจแล้วครับนายท่านมาม่าต้มยำกุ้งใส่ผักไหมใส่เนื้อไหม
ใส่อะไรบ้างลูกโย่ง
ผักก็เอาเป็นใบโหระพา ลูกชิ้นก็ใส่ด้วยนะใส่แบบหั่นครึ่งมันจะได้สุก
ได้ยินไหมกล้าม
ได้ยินครับนายท่านแล้วคุณชายโย่งจะเอากี่ซองครับ
เอาซองเดียวพอเดี๋ยวกินไม่หมด
รับทราบครับคุณชายแล้วคุณท่านละเอาด้วยไหม
ไม่อะฉันว่าจะกินไข่ปลาแซลมอน
รับทราบเอ๊ะทำไมพ่อลูกคู่นี้กินไม่เหมือนกันเลย
และนี่ก็คือวันๆของมหาเศรษฐีอันดับโลก
ลูกเอ๋ยเมื่อไรจะหาเมียล่ะลูกพ่ออยากจะอุ้มหลานแล้ว
อยากอุ้มหลานทำไมพ่อไม่หาเมียเองล่ะ
จะบ้าเหรองั้นก็ไม่เรียกว่าอุ้มหลานแล้วดิพ่ออยากอุ้มหลานที่เป็นลูกของโยง
มันก็พูดยากนะพ่อ มันจะมีผู้หญิงคนไหนที่เหมาะสมกับตระกูลเราบ้างล่ะ
ให้พ่อจับคู่ให้ไหมพ่อรู้จักลูกสาวคนรวยเยอะแยะเลยนะ
ตามใจพ่อเลยแต่ถ้าไม่ถูกใจผมผมไม่เอานะ
เออก็ยังดีแหมลูกเทวดาจริงๆ
ด้วยความที่อยากจะอุ้มหลานเร็วๆ พ่อก็เลยนัดดูตัวให้กับลูกสาวที่เป็นคนรวยเหมือนกัน
สวัสดีค่ะฉันชื่อบิวตี้ เข้าใจแล้วครับคุณชายผมชื่อโย่งครับสวัสดีค่ะโย่งบิวตี้เป็นลูกสาวของเจ้าของฟาร์มไก่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ อ๋อเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไม่ทราบว่ามีทรัพย์สินรวมมูลค่าเท่าไหร่ครับประมาณ 3,000 ล้านได้ค่ะคุณท่านที่เป็นคุณพ่อของคุณโย่งอ่ะบอกว่าคุณโย่งต้องการจะหาภรรยาสักคนใช่ไหมคะ ก็ใช่อยู่ครับกำลังดูอยู่คุณชายโย่งมีปัญหาอะไรกับลิ้นหรือเปล่า คุณชายบอกว่าคุณบิวตี้ไม่คู่ควรที่จะได้ฟังเสียงครับ นี่คุณชายดูถูกบิวตี้อยู่เหรอคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน คิดว่าเป็นคุณชายที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศนี้ครับยังจะให้คนอื่นพูดแทนอีกเป็นใบ้หรือไง คุณไม่คู่ควรไปซะเถอะ ไอ้นี่มันต้องบ้าแน่ๆ
อะไรเหรอ
<coughs> เขาด่ามึง
กูเป็นคุณชาย
อ๋อขอโทษทีครับ
คนนี้ไม่ผ่านบอกพ่อด้วย
โอ้โหสวยแบบนี้ยังไม่ผ่านถ้าคุณชายไม่เอาผมขอนะ
<coughs>
ใจร้าย คุณชายครับผู้หญิงคนนี้มาจากตระกูลบริษัทยาถือว่าร่ำรวยติดอันดับโลกเหมือนกันเลยนะ คุณชายควรจะพูดเองบ้างนะ
ทำไมอ่ะขี้เกียจพูด
ถ้าไม่พูดคุยเองก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นคนแบบไหน
ก็จริงของแกนะกล้าม
ดีมากครับยังไงก็ลองคุยกันไปก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพูดเองคุณรู้จักผมดีแล้วใช่ไหม
รู้จักดีเลยค่ะคุณชายโย่งดิฉันชื่อสิตรานะคะเป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับยาเป็นไงเจ้านายสวยถูกใจไหม
ก็สวยอยู่นะแต่ไม่ค่อยถูกใจ
เอาสวยแต่ไม่ถูกใจนี่มันยังไงไม่ชอบคนสวยเหรอ
อ้าวกล้ามไข่ปลาคาเวียร์แพงไหม
แพงสิโคตรแพงเป็นหมื่นๆแสนๆน่ะ
แล้วระหว่างเบียร์กับไข่ปลาคาเวียร์แกจะกินอะไร
มันก็ต้องเบียร์แน่ๆ
ทำไมไม่กินไข่ปลาคาเวียร์ล่ะแพงกว่าตั้งเยอะ
แพงก็ใช่แต่ว่าไม่ชอบกินน่ะชอบกินเบียร์
เออก็ประมาณนั่นแหละสวยก็ใช่นะก็สวยแต่ว่าไม่ได้อยากได้อะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับคุณชายจะไม่สอบถามอะไรฉันหน่อยล่ะคะ
ไม่รู้จะถามอะไรดีครับชวนคุยเลย
ค่ะก็ได้ค่ะฉันโสดนะรวยด้วยฉันคิดว่าเราคงจะเข้ากันได้ดี
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับผมก็ต้องการภรรยาที่สวยแล้วก็มีฐานะพอๆกัน
ตกลงค่ะฉันแต่ง
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นๆยังคุยกันไม่ถึง5ประโยคเลย
เอาจริงว่ะคนนี้เอาจริงกระหายมากงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะมันอาจจะกระทันหันเกินไปแต่ว่าให้สิตาได้เป็นตัวเลือกของคุณนะ
อย่าด้อยค่าตัวเองแบบนั้นเลยครับคุณไม่ใช่ตัวเลือกของใคร
แต่ฉันยอมเป็นตัวเลือกของคุณ
แต่ผมไม่เอาอะ
แต่ฉันเอา
แล้วไงก็ผมไม่เอา
นั่นเป็นเรื่องของคุณค่ะฉันเอา
ต่อยกันไหม
เจ้านายใจเย็นๆผมว่าเธอชอบเจ้านายจริงๆนะไม่น่าจะปล่อยเจ้านายไปง่ายๆหรอก
มีเหลือง เออว่ะโคตรน่ากลัวเลยสั่งคนมาอุ้มไปทิ้งทะเลดิ
นี่ก็โหดเกินยังไงก็เก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกก่อนละกันครับ
เออก็ได้
มั่นกันไว้ก่อนไหมคะ
มันจะกระหายอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ช่วงนี้หุ้นกำลังขึ้นไปได้สวย รวยจนไม่รู้จะรวยยังไงไหวแล้ว
<coughs> ตุ๊กแก
ตกใจหมดเข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงว่าไงบอดี้การ์ด
คือผมจะบอกว่าผู้หญิงทั้งสองคนที่ท่านแนะนำมาดูเหมือนว่าคุณชายโย่งจะไม่สนใจนะครับ
อะไรนะไม่สนใจเลยเหรอเอ็มหมายความว่ายังไงเนี่ย
คุณชายโย่งอาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงที่ฐานะใกล้เคียงกันนะ
ไม่หรอกเพราะว่าตอนที่ฉันถามตอนแรกอะลูกชายฉันก็บอกว่าอยากจะได้คนที่มีฐานะพอๆกัน หรือว่าไม่สวย
ผมว่าสวยนะครับจากสายตาของผมอะ
งั้นจะเป็นไปได้มาว่าลูกชายฉันชอบคนหล่อๆ
คุณท่านพูดอะไรนะ
น่าเดชนี่ฉันพูดอะไรไปเนี่ยยังไงก็ฝากสังเกตพฤติกรรมของลูกชายฉันหน่อยละกัน
แล้วถ้าสมมติว่าคุณชายโย่งชอบแนวผู้ชายจริงๆล่ะครับ
ก็คงจะต้องขับไล่ออกจากตระกูล
นายท่านมันจะเกินปุยมุ้ยนี่มันยุคสมัยไหนแล้ว
ฉันไม่ได้รังเกียจที่ลูกฉันจะเป็นกระเทยนะแต่ว่าฉันอยากมีหลานในเมื่อมีหลานให้ไม่ได้ก็ต้องขับไล่นั่นแหละมีเพียงเท่านั้น
เฮ้ยเบื่อจัง การจะหาเมียสักคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เคยดูในละครทีวีมาเขาบอกว่าคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน มันจะต้องมีความเข้ากันได้ แต่เราก็คิดว่าความเข้ากันได้ก็คือต้องมีอะไรเหมือนกัน ฐานะจะต้องพอๆกัน แต่พอถึงเวลาเจอจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยนะเนี่ยเฮ้ยเซ็งมาเดินเล่นดีกว่า ว่าแต่บอดี้การ์ดเราไปไหนวะเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเดินข้างนอกคนเดียวซะด้วยสิ รู้สึกกลัวแปลกๆ รู้สึกอย่างกับว่าจะมีสัตว์ประหลาดออกมาทำร้ายเราได้ทุกเมื่อ
คุณชายโย่งผู้ไม่เคยออกมาข้างนอกคนเดียวมาก่อน ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในความหรูหราสะดวกสบายตลอดเวลาเมื่อออกมาเดินข้างนอกก็เจอแต่สิ่งที่น่าสนใจที่แปลกตาและนี่ก็คือสองสาวปกโป๊กกับดาวเรืองเป็นสาวขายดอกไม้ยากจน
แต่ฉันเป็นกระเทยนะ
ปกโป๊กพูดกับใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเธอเหมือนเสียงมันแว่วๆเข้ามาในหู ว่าแต่ตั้งแต่เช้ามานี่ยังขายดอกไม้ไม่ได้สักกำเลย คนมันหายไปไหนหมดวะ ลูกค้าหายไปไหนกันหมด
ใจเย็นๆปกโป๊กแหมคนจะซื้อเขาก็ซื้อกันเองแหละ
ใจเย็นยังไงไหวล่ะ หิวข่าวไม่มีตังกินข่าว
เหมือนกันเลย และในทันใดนั้นเองคุณชายโย่งก็ได้ประสานสายตากับดาวเรืองสาวขายดอกไม้ผู้ยากจน
ใช่ เลย โดนใจฉันเลย ใครมาหอนแถวนี้ อุ๊ย ตายแล้วมีลูกค้ารอด้วย โอ้ดาวเรืองลูกค้าโคตรหล่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียกเขาว่าลูกค้าเขาแค่เดินผ่านมาเฉยๆ
นี่แหละลูกค้าคอยดูจะทำให้เป็นลูกค้า จะทำให้เป็นผัวด้วย รูปหล่ออุดหนุนดอกไม้หน่อยสิคะ ใช่เลยมันใช่เลย ใช่เลยค่ะ นี่ดอกมะเขือของแท้เก็บรวบรวมมาจากป่า มึงเป็นใครเนี่ย หนูเป็นสาวขายดอกไม้ไงคะ อุดหนุนดอกไม้หน่อยสิ สาวขายดอกไม้ เฮ้ยมันมีอาชีพนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน เอาไปอยู่ที่ไหนมา มีสิ มีมาเป็นชาติแล้ว โห ไม่เคยรู้มาก่อนเลยกำไรดีไหมเอาเข้าตลาดหุ้นหรือยังกำไรโคตรดีอ่ะ ขายได้ช่อหนึ่งนะ ก็ได้กำไรมาประมาณ20 บาท 20 บาท เยอะละซีตกใจละซีแค่20 บาทเอามาทำอะไรวะ โอ้โห โคตรน้อยเลยกำไรน้อยมาก ถามจริงใช้ชีวิตอยู่ด้วยการทำอาชีพนี้เหรอ เอาเอ๊ะทำไมตาคนนี้พูดจาแปลกๆ พูดอย่างก็ว่าตัวเองรวยมาก เอางี้ละกันงั้นเดี๋ยวผมขอซื้อดอกไม้ช่อนี้ในราคา20 ล้าน ตกลงไหมไอ้นี่มันต้องบ้าแน่ๆ ไม่บ้าหรอกพูดจริง แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ ว่ามาเลยค่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอะ
มีอะไรเหรอปกโป๊ก
ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจเธอนะ
ฮะพูดอะไรน่ะ
ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร ชื่อดาวเรืองค่ะ มีแฟนยัง ยังโสดยังไม่มีแฟนไม่มีใครเอาหรอกเพราะว่ายากจน ไม่มีใครเอาเพราะว่ายากจน เฮ้ย น่าสนใจรู้สึกถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ไม่รู้ ลองเข้าไปคุยดูไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไม่เคยคุยกับคนจนมาก่อน เอาไอ้นี่ ฝากถามหน่อยดิว่าถ้าสมมติมีผู้ชายรวยมาจีบเนี่ยชอบไหมชอบสิทำไมจะไม่ชอบไม่ใช่มึง ดาวเรืองดาวเรืองถ้าเกิดสมมุติว่ามีผู้ชายที่รวยมากๆมาจีบอะชอบไหม
มีผู้ชายรวยมากๆมาจีบเหรอ ก็ดีนะ แต่รู้สึกว่าไม่ชอบอะรู้สึกไม่สบายใจ มันต่างกันเกินไปทำตัวไม่ถูก วิถีชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวอีกหน่อยต้องเกลียดกันแน่ๆ
เขาบอกมาว่างั้นน่ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมีคนที่ไม่อยากจะคบกับคนรวยโอ้โหคนจนนี่เข้าใจยากจริงๆว่ะมันก็เป็นบางคนเท่านั้นแหละรูปหล่อแต่ฉันชอบนะจีบฉันเลยใส่หัวไป แล้วดอกไม้ช่อละ20 ล้านนี่ล่ะไม่ซื้อแล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไม่ชอบคนรวยเอา20 ล้านของฉัน
คุณชายโย่งจะจีบกระเทยคนนี้เหรอ
เอาหายไปไหนมาบอดี้การ์ด
ถึงกับมอบดอกไม้ให้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เราไม่ควรที่จะคิดไปเอง ต้องถามเพื่อความแน่ใจ เฮ้ยคุณผมถามอะไรหน่อยดิ ดอกไม้นั่นใช่ของคุณไหม
ใช่ค่ะดอกไม้เป็นของฉัน
โธ่คุณชายโย่งถึงว่าไม่ชอบผู้หญิงสวยๆชอบแนวนี้นี่เอง เราจะต้องไปรายงานกับนายท่านดีไหมเนี่ย แล้วคุณชายโย่งจะต้องโดนตัดออกจากกองมรดก
และแล้วเรื่องราววุ่นๆก็ได้เริ่มต้นขึ้น ระหว่างคุณชายผู้โคตรรวยกับหญิงสาวผู้โคตรจน